ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็ยังอยู่ในประเด็นของการเตรียมความพร้อมในการสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นกรณีของการสมัครนะครับโดยการไปยื่นหลักฐานในการสมัครรับเลือกตั้งถ้าเอกสารไม่ครบไม่ถูกต้องเนี่ยจะสามารถสมัครได้หรือไม่เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับ ครับสำหรับในเรื่องของการรับสมัครเนี่ยนะครับกรณีเอกสารไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนเนี่ยนะครับเขาก็มีแนวทางปฏิบัติก็คือเมื่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่รับใบสมัครและเอกสารหลักฐานของผู้สมัครรับเลือกตั้งแล้วเนี่ยหากพบว่าเอกสารหลักฐานดังกล่าวของผู้สมัครใดไม่ถูกต้องครบถ้วนก็ให้คืนเอกสารหลักฐานทั้งหมดพร้อมค่าธรรมเนียมให้ผู้สมัครนั้นนะครับเพื่อให้ดำเนินการแก้ไข และนำมายื่นในภายหลัง ในกรณีที่คืนใบสมัครพร้อมทั้งเอกสารหลักฐานแก่ผู้สมัครรายใดผู้สมัครรายนั้นจะเสียสิทธิ์หรือลำดับในการยื่นใบสมัครที่ได้รับไว้เดิมและหากจะยื่นใบสมัครใหม่จะต้องจัดลำดับการยื่นใหม่โดยให้มีลำดับการยื่น ต่อจากบุคคลที่ยื่นรายหลังสุดในคราวนั้นนะครับก็หมายความว่าวันนี้เนี่ยถ้า คุณผู้ชมนะครับที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกหรือสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยไปสมัครนะครับและยื่นเอกสารไปแล้วปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบแล้วเอกสารไม่ครบถ้วนเนี่ยนะครับเขาก็จะคืนเอกสารให้กับเรานะครับตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราสมัครไม่ได้นะครับเขาคืนเอกสารให้เนี่ยเพื่อให้เราไปดำเนินการ จัดเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนและนำมายื่นใหม่นะครับยังสามารถสมัครได้อยู่ตรงนี้จะไม่เหมือนกับการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับว่าเราเนี่ยไม่มีสิทธิสมัครตรงนี้เป็นเพียงเอกสารหลักฐานไม่ครบแต่ยังสามารถที่จะ ไปเพิ่มเติมเอกสารให้ครบถ้วนและนำมายื่นใหม่แต่ข้อสำคัญเนี่ย การที่จะไปยื่นใหม่เราจะต้องมีเวลาในการเตรียมเอกสารนะครับก็แนะนำว่าคุณผู้ชมควรจะไปสมัครตั้งแต่วันแรกๆนะครับเพื่อให้เขาตรวจสอบเอกสารถ้าไม่ครบถ้วนเราจะได้ดำเนินการและมีเวลาในการไปยื่นใหม่นะครับแต่ถ้าไปยื่นวันสุดท้ายเนี่ยอาจจะไปยื่นไม่ทันนะครับแล้วก็หมดเวลารับสมัครไปซะก่อนนะครับส่วนลำดับที่เนี่ยเขาก็จะต้องยกเลิกลำดับที่ในการยื่นใบสมัครของเราไปนะครับจนกว่าเราจะมีเอกสารหลักฐานแล้วไปยื่นใหม่จึงจะได้ลำดับที่ในการยื่นใบสมัครใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเอกสารไม่ครบสมัครได้นะครับแต่ต้องไปดำเนินการเตรียมเอกสารให้ครบไม่เหมือนกับการขาดคุณสมบัติที่สมัครไม่ได้นั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ